มาต่อต่อต่อ ตายไปรอบแล้ว <laughs> ลืมลืมลืมเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวข้าขอเคลียร์เจ้าก่อน สแกนดูก่อน เจ้าแพ้อะไร
Analyzer.
ร้อยเดียวยี่สิบ แพ้อะไรเนี่ยเดี๋ยวนี่ ธาตุน้ำ โอเค ธาตุน้ำเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ
Healing power of Undine.
ฮิวก่อน ธาตุน้ำธาตุน้ำ น้ำแข็ง
Pure water. Thanks, free!
อืมอ่า โอ้ติดไฟติดไฟแล้ว อ๋อ เดี๋ยว เอ่อ ธาตุไฟ ใช้อะไร อ่ะลองบอลไฟสิ
Salamando! Fireball!
ไม่เห็นมีอะไร ก็บอกทำปฏิกิริยากับธาตุ ของซาลาแมนเดอร์หรือจะโจมตีไม่ได้ เอ่อ เออ
Come, Salamando! Fire Buffet!
หากฟิล์ม เงียบ <laughs> ก็ธาตุไฟซาลาแมนเดอร์ไง ลูกไฟไม่ได้ อ่ะอันนี้ดูสิ
Exploder!
นี่ โอ้โห แหมมีบังคับท่าด้วยนะ อ่าโอเคเคลียร์พื้นที่แล้ว
All right, we blew the fire out.
เยี่ยมไฟหายไปแล้ว เหลือเจ้าหมอก
Come on, Undine!
เออ
Freeze!
โอ้โหติดไฟไฟลวกไฟลวก อยู่ไหนอยู่ไหน สมุนไพรสมุนไพร โอ้ย กินลูกอมก่อนไปตึกชื่นใจก่อนเออ ไปต่อ เสียเวลาต้องนาน <laughs> ตายไปอีกต่างหาก เออ เดี๋ยว แป๊บนึงสลามเหรอเดี๋ยวเดี๋ยว เอ่อ เอช พี โอ้สามร้อย เอ็ม พี ไม่มี มันแตกตัวได้ เอ่อแพ้น้ำอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว เออจะว่าไปดันไฟมันก็ต้องแพ้น้ำสิเนอะ เออ สามร้อยเลยเหรอ เออโหมันแตกตัวได้ต้องรีบกำจัดมัน โอ๊ย <laughs> เดี๋ยวใจเย็น อ๋อนี่ทางกลับแน่เลย โปโปอิ เออ สองทีสองทีโอ้ยติดไฟติดไฟ เดี๋ยวเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็หายลูกเดี๋ยวก็หาย นี่แน่นี่แน่ ตายยัง ยังไม่ตาย สองสาม โอ้ยมันแบ่งตัว ตีไป ตีไป แบ่งตัวเยอะ พิมพ์เอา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 ลูกอมไปกินก่อน <laughs> เอาลูกอมไปกินก่อนนะ
Thanks!
เออ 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 โอ้ยยังไม่ตายเลยเนี่ยอืม เดี๋ยวเปลี่ยนอาวุธก่อน ถ้าสลามเยอะขนาดนี้ กลับมาใช้ดาบเราดีกว่า อืม เข้าไป อะไรห้องว่างเปล่าไม่มีอะไรเลย ขวา ขวาก็ว่างเปล่าไม่มีอะไร อ่ะยังไม่มีของกันนะ เฮ้ยใครยิงใครยิง นี่เนี่ย นี่เนี่ย เออ เอ๊ะเดี๋ยว จะว่าไป อ่ะโอเคปรับความหมดแล้ว ก้อนนี้ เอ่อ พิมพ์สแกนให้หน่อยสิ ต้องใช้อะไร
Analyzer!
เอ่อพลังของซาลาแมนเดอร์ เมื่อกี้เราใช้อะไรนะ ใช้นี้ใช่ไหม ใช่ไหม ไม่ใช่ อ่ะลูกไฟ โอ้ อ่าทางเปิดแล้ว โอ้เพียบเลยเพียบเลย โอ้แทงแทงเรารับ รับทุกดอก ตัน <laughs> บันได หรือไปทางนี้ดี ขึ้นบันไดไปกันแล้วกัน ทางนู้นมันดูเหมือนไปห้องบอสยังไงไม่รู้ โอ้กูโดนโดนอะไรเนี่ยอ๋อลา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  อ๋อลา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  เอ้ยเดี๋ยว เอ็ม พี หมด เอ็ม พี หมด เอ็ม พี หมดเดี๋ยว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 
Healing power of Undine! Cure water.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห โอ้เดี๋ยว เดี๋ยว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  เราใส่ เอ็ม พี ให้ผิดตัวเหรอ
Healing power of Undine!
อยู่ก่อน เอ่อโปโปอี
Cure water.
อ่า
Thanks!
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยติดไฟ <laughs> ตัวทำจะเป็นติดไฟ อ่า
Healing power of Undine! Cure water.
เออ
Thanks!
เอ๊ะมีบันไดลงเดี๋ยวก่อนจะลง เพียบเหลือเกินเพียบเหลือเกิน จัดไป โอเค ทีสุดท้ายแรงแรงนะ เออโอ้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  อืม อืม อือ ต้องพยายามให้มันอยู่ในฉากเดียวกัน โอ้โหทางมันค่อนข้างซับซ้อนเหลือเกิน โอ้อะไรอ๋อมีตัว เออ อ๋อช่องนี้มัน
Pure water.
มา อยู่ในฉากเดียวกัน ไหนจะไป เออยันไว้ยันไว้ โปโปอี้ เดี๋ยว มีเอ้ยใครยิงมา เออ ให้ไอเทมมาด้วยเหรอ อ่า ชักจะหลงกันไปกันใหญ่แล้ว <laughs> อ้าเออโอ้ยยิงรัวเลยยิงรัวเลยยิงรัวเลย อืมพวกคุณนี้ไม่หยุดบ้างเลยเหรอ อ้า อ้าวยังไม่ตายยังไม่ตาย นี่นี่เด้ ยังยังยัง แบ่งตัวมาเยอะ อ่ะ ช่างเขาเถอะเขาอยู่ข้างล่าง <laughs> เขาไม่สร้างความเดือดร้อนอะไรให้เรา โอเค ปลดได้ที่ยิงแล้ว ลง ไปเข้าไป ไปไหนแล้ว ช็อกโกแลตเกิน ยาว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  ตีเข้าไป โอ้โหมีคานต่ำมีคานต่ำ มีคานต่ำมีคานต่ำ ไปไหนต่อ เอาละเราจะเสียเวลาไม่ได้แล้วลักษณะเราต้องวิ่งแล้ว ไม่ใช่ทางไม่ใช่ทาง เออ อ่าหลัว เออ ไอ้ยาว วิ่งยาววิ่งยาว เออ เดี๋ยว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  อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ผิดทางผิดทาง เออ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันมันไม่ตาม เอ่อลงไว้ก่อน เราต้องไปบันไดอีกทางก่อน อ่ะไม่ใช่ ห้องนี้ป่ะ ผิดทางเหรอ เปิดนี่ หลงซะแล้วสิ ลงบันได อ่ะไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ หลงอีกแล้วเหรอนี่ อ่าผมเอาลูกอมไปกินก่อน อ่า อ่าร้อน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  เออนี่ไง แทงแทง ร้อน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  ไปตรงไปตรงไป อ่ะเจอกล่อง ไอ้เราก็นึกว่าทางจะไปห้องบอส <laughs> เป็นลานซะสวยเลยนะ เออ เคลียร์หน่อย กินลูกอมไปก่อน
Thanks.
ไป หลงก็ยังต่อเนื่อง อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่หาบันไดนี่อยู่อืม เออ ฟันฟัน สวกเข้าไปกัดสวกเข้าไป แทงเหล่าแทงเหรอ กล่องนี้กล่องอะไร ขวานจะรับพลังเพิ่มขึ้น อ่าไม่เสียเวลา <laughs> อย่างน้อยก็ได้เจอของ อ่า ไปไปไปวิ่งยาววิ่งยาว อ่า ไปไหนแล้ว เออ โอ้ เออ รู้ว่า ฮิว
Pure water.
ทางไหน เอ่อทางนี้ เอาหลง <laughs> ทางไหนแล้วเนี่ย ไป เรายังหลงกันต่อเนื่อง หลงยาวๆ ไม่สู้แล้วครับ วิ่งยาวเลยหลงมานานแล้ว วิ่งยาววิ่งยาว เหยียบแล้ว นี่อ้อมมานี่อ้อมมานี่ โอ้ย อยู่ต้องไกลยังยิงถึงอีก เอาไปเลย
Freeze! Healing power of Undine! Pure water. Thanks!
Thanks.
Ow, ow, ow!
อ้าวไฟไหม้ เอาละ เอ่อ <coughs> อ๋อพิมพ์ใช้แซ่อยู่นี่นะ ไป ไป ตีไปไปไป ไปไป เราอย่ามาเสียเวลาดีกว่า เออ โอ้ เออไม่ใช่ไม่ใช่ สแกน
Wind!
เช็ค
Analyzer!
เอ่อ ทำปฏิกิริยากับอันดีน เอ่อเดี๋ยวอันดีนอันดีนอันดีน อ่า น้ำ อ่า ลองอันนี้ก่อนดิ แปะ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  อ๋อได้ ปิ้ง อ่าทางเปิดแล้วงั้นเหรอ เอาเป็นว่าหลังจากเดินหลงมานาน ตัดจบก่อน